สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เวลาเราพูดถึงอาหารจีนเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดถึงอาหารต่างๆนานาใช่ไหมครับ แต่ผมเชื่อว่าในหัวของหลายๆคนเนี่ยในความคิดของหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดถึงสิ่งหนึ่งแน่นอนที่เวลาเราพูดถึงอาหารจีนแล้วก็มักจะขาดไม่ได้เลย ก็คือติ่มซำใช่ไหมครับ ติ่มซำเนี่ยในภาษาจีนกลางเราเรียกว่าเตี่ยนชินนะครับ ก็เป็นของกินที่เราเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของกวางตุ้งเลยก็ว่าได้ คือมณฑลอื่นนี่ก็มีนะครับ ก็คือก็มีขายปกติ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเป็นวัฒนธรรมเนี่ยต้องให้ที่กวางตุ้งเลย ก็จะบอกว่าถ้าใครเคยไปที่กวางตุ้งหรือกวางตงนะครับ มณฑลกวางตง ก็ไปที่เที่ยวที่นั่น หรือว่าจะดูหนังที่เกี่ยวกับหนังฮ่องกง หนังกวางตุ้งเนี่ยก็มักจะต้องเจอฉากที่เขากินติ่มซำกัน ใหม่ก็ไปร้านติ่มซำหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับติ่มซำ ด้วยความที่ว่าติ่มซำเป็นชีวิตเป็นวัฒนธรรมของคนกวางตุ้งเลย เอาว่ามันขาดกันไม่ได้ ก็เหมือนเวลาเขาพูดถึงคนไทยแล้วก็นึกถึงส้มตำอะครับ ที่เราก็มักจะขาดกันไม่ได้อย่างนั้น สำหรับที่จีนเนี่ยติ่มซำจำเป็นจะต้องกินกับชาเป็นของคู่กัน จริงๆผมว่าที่ไทยเราก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราไปในหลายๆที่ที่มีติ่มซำเขาก็มักจะมีชามาให้ แต่ว่าชาของเราก็มักจะเป็นชาที่เย็นใช่ไหมครับ น้อยนักที่เป็นชาร้อน ของจีนเนี่ยต้องเป็นชาร้อนคู่กับติ่มซำ อารมณ์คล้ายไหมครับ จะบอกว่ามันรู้สึกคล้ายกับอะไรบางอย่าง <laughs> แน่นอนว่าอาจจะมีคนนึกออก นั่นก็คือ afternoon tea ของอังกฤษใช่ไหมครับ ก็คือมีชากับของกิน แต่เผอิญเผอิญว่าแบบติ่มซำของจีนเนี่ยมันคือเนื้อกับแป้ง มันคือความที่เล่นใหญ่กว่ามาก ไม่ใช่แค่เค้กเบาๆเนาะ อ่ะ และแน่นอนจะมีอีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ คือคำว่ายำช้านะครับ ยำช้าเนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วนะครับ ภาษากวางตุ้ง หรือว่าถ้าเป็นภาษาจีนกลางเราก็จะเรียกว่าหยินช้า ซึ่งถ้าแปลตรงๆตัวเลยก็คือดื่มชานั่นเองนะครับ ก็การไปกินติ่มซำในร้านจีนเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าโดยมาตรฐานแล้วก็เวลาไปถึงปุ๊บ พนักงานจะถามก่อนเป็นสิ่งแรกเลยคือเอาชาอะไรนะครับ เป็นเราจะเลือกได้อยู่ไม่กี่อย่างในที่ร้านที่เขาให้มาก็จะเป็นชาอู่หลง ชาแดง หรือว่าจะเป็นชาเก๊กฮวยเองก็ตาม เก๊กฮวยภาษาจีนเรียกว่าชานะครับ ชาเก๊กฮวยนะครับ ก็เราก็เลือกได้นะครับ จากช้อยส์ของเขา แล้วเขาก็จะเอามาให้เราเป็นกา โดยปกติก็จะเป็นการ้อนอย่างที่บอกนะครับ ก็ราคาน้ำชาเนี่ยจะถูกบวกไว้ในค่าบริหารนะครับ ค่าอาหารไปแล้ว ก็เหมือนแบบ service charge อะไรอย่างนั้นเลย แต่ว่าค่าน้ำชาเนี่ยโดยปกติเขาจะคิดเป็นหัว ซึ่งหัวหนึ่งก็ไม่กี่หยวนแล้วครับ ในตอนที่ผมไปกินตอนนั้นก็จะประมาณ สาม หยวนต่อคน ก็คือ สิบห้า บาท ก็ แล้วก็เติมไม่อั้นนะครับ น้ำชาเนี่ยก็แล้วแต่เลยจะดื่มกันตาค้างกันไปจะท้องผูกอะไรก็เอาเชิญตามสบายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนติ่มซำนั้นก็แล้วแต่ร้าน บางร้านก็จะให้สั่งเป็นเซตบ้าง บางร้านก็เป็นแบบว่าสั่งเป็นเหมือนอาลาคาร์ทบ้าง หรือบางทีก็เป็นบุฟเฟ่เลยก็มีชามาติ่มซำมาเราก็นั่งกินไปคุยกันไปไม่ว่าจะเป็นคุยเรื่องธุรกิจคุยเรื่องการงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือภาพโดยปกติที่เราสามารถเห็นได้นะครับของบรรดากวางตุ้งแล้วก็ร้านพวกติ่มซำต่างๆที่จีนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะก็คร่าวๆติ่มซำที่จีนก็จะเป็นสเปคประมาณนี้และสำหรับคนไทยนั้นแน่นอนติ่มซำมาถึงเราปุ๊บเราก็จะมีการ adapt กันไปต่างๆนานาแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะคิดเหมือนกันว่าติ่มซำจริงๆแล้วเราไม่ได้กินเป็นแค่เพื่อของประกอบชาแต่เรากินกันเพื่อเอาจริงเอาตายและกินเป็นมื้ออาหารได้นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่คนไทยเรามักจะขึ้นชื่ออยู่เสมอ รวมถึงไปดังกันในจีนด้วยนะก็ไม่ถึงกับดังหรอกแต่ว่ามันก็นิดนึงนิดนึงคือจะต้องเล่าว่าแบบที่จีนเนี่ยตอนที่ผมอยู่อยู่เซี่ยเหมินเนี่ยจะมีอยู่ร้านนึงก็เขาชื่อว่าเจียลี่ไหเซียนนะครับเป็นร้านที่ขายติ่มซำซึ่งตอนที่ผมไปเนี่ยทุกคนก็จะพูดกันว่ารุ่นพี่ทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยร้านเนี้ยคือบุฟเฟ่ติ่มซำทุกคนก็แบบว้าวมีบุฟเฟ่ติ่มซำด้วยโอ้เราก็แบบดีใจกันมากใช่ไหมจะได้กินติ่มซำจีนของแท้เลยก็แบบเออไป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 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยครับผมจำได้อยู่ว่าราคาตกอยู่ที่หัวละหกสิบหยวนก็สามร้อยบาทบวกกับค่าชาอีกสามหยวนก็เป็นหกสิบสามหยวนก็จะประมาณนี้แล้วก็ให้เวลากินไม่จำกัดจริงๆจะเรียกว่าไม่จำกัดผมว่าเรียกเป็นรอบดีกว่าคือรอบเขาก็จะเป็นรอบเที่ยงรอบเย็นมีสองรอบนะครับก็รู้สึกว่าเหมือนราคาจะต่างด้วยอันนี้จำไม่ได้จริงๆเพราะว่าสมัยนั้นอ่านจีนก็ยังไม่คล่องมากเนาะเราก็จำได้แค่หกสิบสามไปกินเที่ยงนะครับเพราะเราคงไม่กินเย็นกันแน่นอนนะครับก็ตอนนั้นไปยกทีมกันไปสิบคนหนึ่งโต๊ะแน่คนไทยเนาะเราก็เตรียมท้องว่างให้เรียบร้อยแล้วก็บุกไปเลยจำได้เลยว่าไปครั้งแรกนะครับก็เป็นรุ่นพี่พาไปแหละไปถึงปุ๊บอ้าวได้โต๊ะมารุ่นพี่เปิดกระเป๋าหยิบใบขึ้นมาซึบเป็นใบสั่งของร้านอาหารนี่แหละของร้านเนี่ยไปออเดอร์ซึ่งมีการแปลไว้แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าชื่อติ่มซำของจีนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันคือชื่อที่เราเรียกเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่เป็นชื่อไทยแล้วอย่างขนมจีบนี้ใช่ไหมครับมีชื่ออีกหลายๆชื่อเป็นชื่อของแต้จิ๋วหรือกวางตุ้งซึ่งเราไปพูดที่กวางตุ้งได้ใช่ไหมเราบอกว่าฮะเก๋าเขาเข้าใจว่าเป็นเกี๊ยวกุ้งฮะเก๋าจริงๆแปลตรงตัวคือเกี๊ยวกุ้งนะก็คือไอ้ฮะเก๋านั่นแหละอ่ะแต่เราบอกขนมจีบเขาคงไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอันนั้นก็ถูก <laughs> นะครับขนมจีบภาษาจีนเรียกเชาไม้ก็ไม่ได้ใกล้กันเลยนั่นแหละฮะก็พี่เขาก็จะมีแปลไว้ว่าแบบเอ้ยอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้เหมือนอะไรแล้วที่เด็ดคือเมนูติ่มซำของที่นู่นคือถ้าคุณคิดว่า เมนูติ่มซำของ เอ็ม เค เยอะแล้วในสมัยก่อนเยอะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้กินมาเป็นสิบปีแหละในสมัยก่อนว่า เอ็ม เค เนี่ยติ่มซำเยอะแล้วเจอที่นี่คือแบบหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ คือต้องมีห้าสิบเมนูครับยันอย่างน้อยนะครับคือมันเยอะมากมันเยอะแบบมโหฬารอลังการงานสร้างมากแล้วที่เด็ดคือทุกอันเขียนด้วยชื่อพิสดารล้านแปดครับอันนี้คือเด็ดจริงแล้วไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไรก็แบบว่าเช่นเขาจะเรียกว่าตีนไก่อ่าตีนไก่นี่เป็นคลาสสิกมากผมก็จะบอกทุกคนไว้ว่าอันนี้คือตีนไก่ตีนไก่ในชื่อติ่มซำเนี่ยจะเรียกว่าเฟิ่งจั่วเฟิ่งจั่วคือกรงเล็บหงส์ก็ตีนไก่กับหงส์มันก็พันธุ์เดียวกันนะเนาะมันก็เรียกแทนกันได้แหละอ่าเฟิ่งจั่วสั่งมาแล้วได้ตีนไก่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ตีนไก่แบบไหนอ่ามีอะไรนะมีชาวไม้ไปแล้วใช่ไหมครับเซียเจียวอันนี้อันนี้ชื่อจีนกลางเซียเจียวหรือฮาเก๋านะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีอย่างที่เราไม่กินด้วยเช่นเครื่องในวัวเช่นผ้าคีริ้วนะครับผ้าคีริ้วเหมาตู้นะครับก็จะเจอแต่อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าที่เมนูในของตรงนู้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าเราไม่สั่งเพราะไม่กินที่เด็ดคือก็จะมีซาลาเปาไส้ไหลนะครับหลิวชาเปาจีนไม่มีซาลาเปาไส้ครีมนะครับเป็นซาลาเปาไส้ไหลหมดเลยก็จะเป็นแบบไข่แดงก็ไม่หวานแล้วก็ไม่เค็มก็จะแบบติดหวานนิดติดเค็มหน่อยให้แบบรสชาติมันก้มแก้มก้มแก้มอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นไส้ไหลไส้นี่จะหยาบเลยนะเพราะว่าเป็นเหมือนไข่บดมาแบบอุ้ยกินแล้วฟินนะครับแต่กัดคำแรกระวังลวกนะครับนั่นคือประเด็นอ๋อแล้วก็มีเสี่ยวหลงเปาอ่าถ้าสำหรับสายที่รักซาลาเปามีซุปเสี่ยวหลงเปานะครับกรุณากัดแล้วดูดซุปก่อนแล้วค่อยกินนะครับอันนี้เป็นทริคการกินของเขาดูต้องเสียงดังด้วยเพราะว่ามันจะดูดอากาศเข้าไปด้วยอันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งเช่นกันจะได้ไม่ลวกปากนะครับและนั่นคือสาเหตุทำไมคนจีนกินข้าวเสียงดังนะครับโดยเฉพาะเวลากินคำนี้แบบ แน่ต้องแบบซูดเข้าไปเต็มๆเพราะว่ามันดูดอากาศเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้อ่ะถ้าจากเวลาเราเตรียมตัวสั่งใช่ไหมครับพี่ก็มีเมนูวางมาแล้วปุ๊บก็จะชี้บอกทุกคนอ้าวโอเคนี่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 คืออะไรบ้างอ่ะถึงเวลาสั่งพนักงานมารับออเดอร์โอเครับออเดอร์ครับรับออเดอร์พนักงานถามว่าเอาอะไรสิ่งแรกที่เราตอบขนมจีนสิบขนมจีบปูสิบขนมจีบกุ้งสิบฮะเก๋าสิบซาลาเปาไส้ไหลห้าพนักงานมองหน้าแล้วก็พนักงานก็ถามว่ากินหมดเหรอแล้วก็แบบคนไทยหันกลับไปพูดอย่างมั่นใจหมดหมดแน่นอนแม่ไม่ต้องห่วงเลยหมดแน่ๆคนไทยเหมือนแบบว่าไม่เคยกินมาก่อนแล้วมากินเอาตายนะ <laughs> ใครจะไปรู้เนาะคนไทยเราพอบอกว่าจะกินบุฟเฟ่เว้นช่วงเช้าหาไปเลยเว้นช่วงเที่ยงแถมด้วยมาเอามาโคกๆเงี้ยแหละมันลงกันไปพนักงานก็อึ้งไปแล้วก็โอเคแล้วก็มีการบอกทิ้งท้ายว่าถ้ากินเหลือปรับนะอะไรเงี้ยคนไทยบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพนักงานก็หายไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับสิบเข่งวางปับปับปับโอ้โหเต็มโต๊ะคนไทยใช้เวลาล็อตแรกนี่ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีกวาดหมดเลย <laughs> เราก็รู้เรากินกันเป็นมื้อ เรากินเอาตายมากๆ พนักงานอึ้งอ่ะ คือหมดแล้วหมดล็อตแรกก็สั่งล็อตสองก็คล้ายๆเดิมอะไรอย่างเงี้ยแบบขนมจีบสิบซาลาเปาห้าพนักงานก็มองหน้าแบบโต๊ะอื่นเขากินกันแบบอุ้ยมาแค่ สามสี่ เข่งอะไรเงี้ยมาแบบน่ารักกรุบกริบ สามสี่ เข่งคนไทยแบบมาเอาตายเอาแบบร้านเจ๊งกันไปข้างหนึ่ง <laughs> แล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าหลังจากไอเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยอย่างพวกคนไทยเราก็ยังมีไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับแล้วพอข่าวเนี้ยเรารู้ว่ามันมีบุฟเฟ่ตรงเนี้ยแล้วมันอร่อยคือแล้ว point ของมันคือร้านเนี้ยเจียรี่ไหเซียนเนี่ยมันอร่อยมากเมื่อมันอร่อยเนี่ยมันเหมือนกับมันก็แพร่ไปตามคนไทยแล้วก็เหมือนมารุมกันกินต้องสาขานี้ด้วยนะสาขาที่ข้างตึกหนังสือผมเรียกกันว่าตึกหนังสือนะครับก็เป็นร้านขายหนังสือที่เป็นตึกแหละอ่ะอยู่ข้างตึกหนังสือเราไปกินสาขาเนี้ยจนมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่ปีนึงที่เหมือนก็คนไทยน่าจะไปถล่มไปเยอะมากอยู่ๆเขาก็ยกเลิกเมนูบุฟเฟ่ไปเลย <laughs> คือต้องบอกแบบเหมือนเขาเปิดตอนเปิดเทอมอ่ะพอเปิดมาปุ๊บเหมือนคนไทยแห่กันไปหมดเลยตอนเดือนกันยาเสร็จปุ๊บเดือนสิบมาบอกว่าไม่มีบุฟเฟ่แล้วเป็นแบบ à la carte ล้วนๆเขาคงรู้สึกว่าแบบเปิดไปเจอคนไทยมากินรัวขนาดนี้ยังไงก็ไม่ไม่คุ้มกินจนปิดกินจนยกเลิกบุฟเฟ่แล้วก็มันก็หายไปนานมากเลยนะคือมันก็หายไปเป็นปีนะครับจนกระทั่งแบบเหมือนกับอีกสองปีถัดมามั้งครับเขาก็เปิดบุฟเฟ่อีกเขาเปิดบุฟเฟ่ปุ๊บคนไทยรู้ก็แห่กันด้วยอีกแล้วก็ปิดบุฟเฟ่ไปอีกรอบนึงคือน่าสงสารมากอ่ะจริงๆคือเหมือนแบบคนไทยรู้ไม่ได้เลยว่าแบบเปิด <laughs> แล้วก็เหมือนจะยกพวกกลับไปถล่มกันให้หมดแบบหกสิบหยวนก็หกสิบหยวนแต่ตอนหลังเหมือนขึ้นราคาเป็นหกสิบห้าหยวนเพิ่มอีกห้าหยวนไม่ขนามือคนไทยคนไทยยังคงไปถล่มอยู่อันนี้จริงๆก็ไม่กล้าเคลมนะว่าเป็นว่าคนไทยถล่มหรือคนจีนก็เอาด้วยแต่ว่าแบบเท่าที่เห็นนะครับก็พอจะเดาได้แหละว่าคนไทยน่าจะถล่มกันพอสมควรเพราะแบบไม่มีโต๊ะไหนที่สั่งมาแบบบ้าระห่ำสั่งที ยี่สิบสามสิบ เข่งในในช็อตเดียวขนาดนี้นะชงชาเหรออ๋อชามีไว้แบบก้มแก้มที่เหลือเนี่ยที่เรามาหนักคือติ่มซำใช่ไหมแล้วเราไม่สั่งอย่างอื่นนะจริงๆร้านเขามีอย่างอื่นคือเขาชื่อไหเซียนคือร้านขายอาหารทะเลเขามีแบบสั่งอาหารทะเลอะไรได้ไม่สั่งมาเพื่อติ่มซำโอลี่มากินจัดกินเอาหนักกินเอาตายนะฮะยังคงขำอยู่ผมว่าทุกวันนี้เนี่ยคือตอนนี้เรามีโควิดใช่ไหมครับก็มาเป็นปีที่สองกว่าแล้วเข้าเข้าซีซั่นปีที่สามแหละผมว่าร้านเขาก็ช่วงนี้ไม่มีคนไทยไปที่นู่นอยู่แล้วผมว่าร้านเขาน่าจะกลับมาเปิดบุฟเฟ่ต์แล้วครับแต่ผมก็จะเอาไว้คาบข่าวบอกรุ่นน้องว่ามันมีบุฟเฟ่ต์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปถล่มอีกรอบให้เขายกเลิกบุฟเฟ่ต์ <laughs> พูดกี่ทีก็ชอบอ่ะคือแบบโอ๊ยตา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 ยคนไทยไปถล่มเนี่ยคือที่สุดจริงๆดูภูมิใจเนาะเอาว่าจริงๆมันมีที่อื่นไหมที่เป็นติ่มซำบุฟเฟ่อย่างนี้เนี่ยมันก็มีนะครับที่อย่างโรงแรมใกล้มหาลัยก็มีแต่ก็ไม่เคยจำได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าแพงกว่าน่าจะประมาณร้อยหยวนน่าจะห้าร้อยบาทอะไรเงี้ยคนไทยก็ไม่ค่อยกินหรอกเราก็ไปกินอันที่เราถล่มได้นะฮะเล่นก็เล่นเอาสักคุ้มอ่ะเล่นเอาร้านเขาขยาดเลยอ่ะไม่กล้าเคลมเนาะแต่เราก็พูดไปเยอะแล้วเนาะว่าเหมือนเราจะเคลมว่าผลงานการยกเลิกบุฟเฟ่นี่เป็นของเราก็ นั่นแหละครับอันนี้ก็มาเล่าคร่าวๆเราคร่าวๆผมว่าสนุกจริงๆยำฉาเนี่ยหรือว่าแบบว่าติ่มซำเนี่ยก็ในที่กวางตุ้งผมว่าก็อร่อยนะครับมาที่ฝูเจี้ยนจริงๆก็อร่อยเหมือนกันคือรสชาติจริงๆไม่ค่อยได้ต่างกันมากเนาะเพราะว่าฝูเจี้ยนจริงๆคนกินจืดแล้วก็ทำให้ของหลายอย่างก็ของจริงๆติ่มซำก็ไม่ได้รสจัดใช่ไหมพอมาถึงนี่ที่ฝูเจี้ยนเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็คล้ายๆกับที่กวางตุ้งอยู่เช่นกันผมว่าไปลองไปโดนกันได้ครับถ้าใครไปกวางตุ้งไปไปฝูเจี้ยนฝูเจี้ยนมีร้านเด็ดอยู่อ่าก็นอกจากไอเจียรี่ไหเซียนนี่นะเจียรี่ไหเซียนนี่มีไม่กี่เจ้านะครับแต่ว่าที่เด็ดของเขาอีกร้านนึงอันนี้เป็น à la carte ก็คือเฉาฟูเฉิงเฉาฟูเฉิงอันนี้ก็เป็น à la carte ที่มีหลายสาขามีฝูโจวด้วยมีเซี่ยเหมินด้วยมีเฉินโจวก็น่าจะมีนะครับร้านนี้ก็อร่อยนะครับราคาก็เหมาะสมสมน้ำสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อเขาจะมีตั้งแต่แบบเรทร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเนี้ยเข่งละนะก็แต่ว่ามันก็ทั้งใหญ่แล้วก็อร่อยแล้วก็คุ้มค่าแก่การกินมากๆโอเคครับผมว่าใครไปก็ต้องโดนติ่มซำอ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเล่าไปเล่ามาผมเองเนี่ยแหละจะหิวก่อนเป็นคนแรกนะ <laughs> โอเคขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากๆนะครับใครมีประสบการณ์อะไรเรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับมาคุยกันได้ว่าเอ๊ะเคยไปกินที่ไหนแล้วอร่อยชี้เป้าให้ได้ผมว่าผมกลับไปจีนผมคงจะต้องไปตามหากันอีกรอบหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ